จะฟังก็กำหนดฟัง ใครจะดูลมก็ดูลมไป วันนี้เราจะมาพูดถึง กายกับใจ หรือที่ภาษาบาลีเขาเรียกว่ารูปกับนาม รูปก็คือร่างกายของเรานี่ก็คือ รูปร่างก็คือประกอบด้วยรูปนี้ประกอบด้วยธาตุสี่ก็คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ มีสี่ รูป นามก็มีสี่เหมือนกัน นามก็คือ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เวทนาเนี่ยมันมีแต่เราไม่สามารถจับต้องได้ แต่รูปเนี่ยเราสามารถจับต้องได้ รูปก็คือเราจับแขนเราเจอแข็งๆก็เป็นธาตุดิน เจอนิ่มๆก็เป็นธาตุน้ำธาตุลม เจอ ความอุ่นความร้อนความเย็น นี่คือธาตุไฟ ประกอบได้สี่ส่วน คนก็ชอบพูดว่า กองเขาเรียกว่าเป็นกอง มีรูปกับนาม รูปหนึ่งนามอีกสี่ก็เป็นห้าเรียกว่าขันธ์ห้า มีห้ากอง กองทุกคนก็จะมีขันธ์ห้าของตัวเองคือรูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ถามว่า รูปเราเนี่ยรูป ตอนนี้เราจะมาแยกรูปกับนามก็คือกายกับจิต รูปก็คือร่างกายก็คือรูปเนี้ยรูปนามขันธ์ห้าที่เขาว่าเนี่ยรวมกันคนก็ชอบพูดว่ารูปนามขันธ์ห้าแต่จริงๆรูปมันก็แยกเป็นสี่ก็คือดินน้ำไฟลม นามก็คือ เวทนาคืออารมณ์เวทนาสัญญาคือความจำ สัญญามันก็เวทนาเนี่ยคืออารมณ์มันก็ไม่เที่ยงก็เป็นอนิจจังเหมือนกัน ทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไปอารมณ์ก็ไม่ได้อยู่ดีตลอดหรืออารมณ์เสียตลอดอารมณ์เฉยๆมันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ก็ดับไป เวทนาคืออารมณ์ สัญญาคือความจำความจำก็ไม่เที่ยงเราก็คิดว่าเราจำได้แต่ผ่านเวลาวันเวลาผ่านไปเราก็ลืมได้เพราะมันเป็นอนิจจังเหมือนกัน เวทนาสัญญาสังขารการปรุงแต่ง ปรุงแต่งในบุญปรุงแต่งในบาป มีไหม การปรุงแต่งปรุงแต่งในกาย เราจับได้ไหมแต่เรารู้ว่ามันมีแต่เราไม่สามารถจะจับต้องได้ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณวิญญาณคือความรู้สึกนึกคิดมันมีไหม มันจับต้องได้ไหมไม่สามารถจับต้องได้แต่มันมีไหมมันมีความรู้สึกนึกคิดของเรานี่มันมี เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เรารู้ว่าตอนเนี้ย ให้เราแยกรูปแยกนามเนี่ยที่เขาบอกให้แยกรู้ว่ากายเนี่ย มันเป็นเรื่องของกาย กับใจเนี่ยมันแยกกันเราคือจิตวิญญาณก็คือใจ ที่เรามาอาศัยกายนี้อยู่เราจะแยกได้ยังไง ตอนนี้เราจะ แยกสิ่งที่เรามองเห็นก็คือแยกรูปตอนนี้รูปของเราเนี่ยร่างกายของเรา ประกอบด้วยธาตุทั้งสี่ก็คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม ตอนนี้ให้ทุกคนกำหนด ตรงหน้าของเราในหน้าของเราเรากำหนดเลยอยู่ที่ศูนย์กลางกาย กายท้องของเราเนี่ยเราจะขยาย ใหญ่แค่ไหนก็ได้ตอนนี้เรากำหนดเลยว่าตอนนี้ ท้องเราเหมือนห้องห้องหนึ่งตอนนี้เรานั่งอยู่เราก็นอนนั่งอยู่ เนี่ยท้องตัวเราก็ใหญ่เรากำหนดตัวให้เราใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นและท้องของเราเนี่ยใหญ่ตาม ในห้องนั้นก็จะมีกะละมังใบแรกเนี่ยจะเขียนว่าธาตุลม เขียนว่าลม กะละมังใบที่สองเขียนว่าไฟ ใบที่สามน้ำ ใบที่สี่ดิน เราตอนนี้ อยู่ด้านหน้าของเราตอนนี้เราตัวเราเองเนี่ยเรากำหนดเลยว่าตัวเราเองตอนนี้ เรานอนหลับอยู่ ตรงนี้เรานอนหลับอยู่ พอเรานอนหลับ ตอนนี้เราหลับ เห็นไหมเราเอาลมหายใจ ลมหายใจของเราเนี่ยเอามาใส่ในกะละมังใบแรก ลมพัดผ่านไปผ่านมา ลมหายใจของเรา ถ้าเราไม่ถนัดในการนอนแล้วก็เอาตอนเรานั่งนี่ก็ได้ตอนนี้เรานั่งอยู่ ข้างหน้าของเราเนี่ยเป็นกะละมังสี่ใบ ลมไฟ น้ำดินตอนนี้เราก็เอาลมหายใจ ลมทุกชนิดในร่างกายของเราลมที่พัดจากข้างบนขึ้นข้างล่างจากข้างล่างขึ้นข้างบนข้างบนลงข้างล่าง ลมหายใจเข้าหายใจออกลมที่อยู่ในปอดในลำไส้ในเนื้อของเราที่แทรกเข้าไปเนี่ยเอาไว้ในกะละมังใบแรก ที่เขียนว่าธาตุลม กะละมังใบที่สองเนี่ยธาตุไฟ ความร้อนในร่างกายของเราเนี่ยเรามาไว้ตรงนี้หมดเลย ความร้อนที่อยู่ในตับไตไส้ปอดที่อยู่ในล้อความร้อนในร่างกายของเราทุกอย่าง เอามาไว้กะละมังใบที่สอง ใบแรกที่เราเห็นเป็นธาตุลมเนี่ยถ้าเรามองลงไปเนี่ยมันก็จะเหมือน ลมมันวนมีความรู้สึกว่าลมมันวนอยู่ในกะละมังเห็นไหมถ้าเรามองลงไปเห็นไหมถ้าเราจิตสงบเนี่ยเราเอาจิตดูนะเราตาเรามองไม่เห็นเพราะตาเราหลับดูเราเอาความรู้สึกนึกคิดของเราเนี่ย ไปดูเห็นไหมตอนนี้มันใบแรกเนี่ยเราก็เห็น ลมวนไปวนมาวนไปวนมาอยู่ในกะละมังใบแรก พอใบที่สองเนี่ยธาตุไฟเราก็จะมีความรู้สึกว่ามันเหม็นมีความร้อน มองไปตรงกะละมังใบที่สองเราก็จะเห็นเหมือนมีความร้อน ใบที่สาม เราก็เอาธาตุน้ำในร่างกายของเราทั้งหมด ธาตุน้ำ น้ำเลือดน้ำหนองน้ำมันข้นน้ำมันเหลวน้ำตา น้ำเลือดน้ำมูดน้ำคูด น้ำปัสสาวะน้ำดี น้ำทุกชนิดที่อยู่ในร่างกายของเรา เอามาไว้ในกะละมังใบที่สามตอนนี้ เราดูไม่ออกเลยตอนนี้น้ำเลือดสีแดงน้ำดีสีเขียว ตอนนี้ไม่รู้น้ำอะไรเป็นน้ำอะไรเป็นกองไปอีกกองหนึ่งแล้วนะเป็นในกะละมังใบนั้น ใบที่สามที่เขียนว่าธาตุน้ำเป็นน้ำทุกชนิดอยู่ในตรงนี้เราดูไม่ออกเลยตอนนี้ ว่ามันเป็นน้ำอะไร กะละมังใบที่สี่ตอนนี้เราก็เอา ตับไตไส้ปอดผิวหนัง ขนผมเล็บ ที่เป็นธาตุดินทั้งหมดเอามาใส่ในกะละมังที่เขียนว่าธาตุดินตอนนี้จนเหลือเอาหมดละหนังผมขนเล็บมาอยู่ตรงนี้หมด มาอยู่ในกะละมังใบนี้ตอนนี้เราก็เหลือแต่โครงร่าง โครงร่างทั้งหมดเป็นธาตุดินตรงนี้ธาตุดินตรงนี้ก็คือกระดูกทั้งหลายนั่นเอง เราก็เอาโครงกระดูกเราทั้งหมดเอามาใส่ในกะละมัง ใบที่สี่ที่เขียนว่าธาตุดิน เรามองดูซิตอนนี้ไอ้ธาตุดินตรงนี้มันใช่เราไหม เมื่อกี้ตัวเราเนี่ยยังนั่งอยู่เลย แต่ตอนนี้เราไปไหนแล้วเราไปอยู่ในกะละมังสี่ใบนั่นเอง ตอนนี้เรามองดูกะละมังใบแรก มีแต่ตับไตไส้ปอด โครงกระดูกเราดูออกไหมว่าเนี่ยเรา ดูไหมว่าเป็นเราดูออกไหมว่าเป็นเรามันก็เป็นเนื้อ กล้ามเนื้อต่างๆกระดูกเส้นเอ็นต่างๆอยู่ในกะละมังใบนี้ ให้เราดูมาดู เอาจิตดูนะความรู้สึกดูใบแรกอันนี้ที่เขียนว่าธาตุดินตรงไหนคือเรา เมื่อกี้ยังเป็นเราอยู่เลยตอนนี้ไปอยู่ในกะละมังสี่ใบเนี่ย พอเราแยกแยกแยกกันเนี่ย มันก็แยกกันอะเราไม่สามารถจะเอามาดูได้ว่ามันเป็นเราตรงไหนอะ ก็คือเนี่ยเราแยกธาตุดิน ธาตุดินก็ ดูซิมันตรงไหนมันคือเรามองออกไหมว่าเป็นเรา เราก็มองไม่ออกเพราะมันอยู่ในกะละมังหมดละเราไม่มี กองกองกันอยู่ เหม็นคาวเหม็นคลุ้งไปหมดเหมือนเขียวคนก็เหม็น เหมือนคาวๆดูใบแรกไม่ใช่เราใบเนี้ย ที่เขียนว่าธาตุดินเนี่ยมันตรงไหนมันเป็นเราเราก็เห็นมันเป็นแค่ธาตุดินแค่นั้นเอง ดู ใบที่สามดูที่เขียนว่าธาตุน้ำ น้ำเลือดน้ำหนองนี่เราเปล่าเราก็ดูซินี่มันเป็นเราไหมน้ำทั้งหลายเนี่ย ที่มันเมื่อกี้เราออกมาจากกายของเราแล้วตอนนี้มันตรงเนี้ยไม่มีกายแล้วมันมาอยู่ในกะละมังใบที่สามที่เขียนว่าธาตุน้ำเนี่ย เราดูออกไหมว่าน้ำเนี่ยมันเป็นน้ำของเราเป็นธาตุน้ำของเรานะโหนี่น้ำดีเรานะน้ำเลือดเรานะเราดูออกไหมว่ามันเป็นน้ำของเรา โอ้โหดูแล้วมันสกปรกนะก็สกปรก มันเหม็นคาวเหม็นโอ้โหช้ำเลือดช้ำหนองโอ้โหไม่รู้สีไหนเป็นสีไหนปนกันไปหมด ดูซิมันเป็นเราไหม เราก็ไปดูกะละมังใบที่สองที่เขียนว่าธาตุไฟ ความร้อนในตรงเนี้ยเราดูซิมันเป็นเราหรือเปล่า เราดูไปดูมาอ๋อมันมีแต่ความร้อนนี่มันจับดูมันก็ร้อนๆอุ่นๆ แล้วมันเป็นเราไหมเราก็ดูคิดพิจารณาว่านี่มันก็เป็นแค่ธาตุไฟแค่นั้นเอง มีแต่ความร้อน จับมันแค่ร้อนแค่อุ่นๆเราก็ดูมันดูยังไงมันก็ไม่ใช่เรา เราไปดูกะละมังใบแรกที่เขียนว่าธาตุลม วนไปวนมาอยู่ในกะละมัง ใบแรกที่เขียนว่าธาตุลม ลมนี่มันคือเราหรือเปล่ามันก็แค่ธาตุลม เนี่ยตอนนี้เราเอาแยกกันเพราะว่าธาตุทั้งสี่มันไม่ประกอบกัน มันก็เลยเป็นกะละมังกะละมังเป็นสี่ใบ พุทธเจ้าถึงบอก ร่างกายของเรานี่คือธาตุทั้งสี่มาประกอบกัน เกาะเกี่ยวกัน มันถึงได้เป็นรูปร่างนี้ขึ้นมา ให้เราคิดพิจารณาดูซิพอเราแยกกันเสร็จ เอามากองรวมกันอย่างเงี้ย เราดูออกไหมว่าตรงไหนคือเรา ธาตุลมนี่ใช่เราไหม ธาตุไฟนี่คือเราไหมธาตุน้ำคือเราไหม ธาตุดินนี่คือเราหรือเปล่า ให้เราคิดพิจารณาดูว่า แล้วเราก็จะรู้ว่าเห็นตามความเป็นจริง ที่พระพุทธเจ้าบอก ที่เรารู้เห็นตามความเป็นจริงมันเป็นอย่างนี้นี่เอง มันแค่กะละมังสี่ใบแค่ธาตุทั้งสี่ เรา ไม่สามารถดูได้ว่าตรงไหนมันคือเรา เรามองอย่างนี้ปุ๊บเรามอง เนี่ยธาตุทั้งสี่มันไม่สมดุลกันมันไม่เกาะเกี่ยวกัน มันเลยอยู่ในกะละมังสี่ใบ ทีนี้เราจะเอามาประกอบกันเรารู้ละตอนนี้ มันเป็นแค่กะละมังสี่ใบมันธาตุทั้งสี่เองเราจะรู้จากใจของเรา เราไม่ใช่กายนี้กายนี้พวกนี้มันไม่ใช่เรามันเป็นประกอบในธาตุทั้งสี่ ตอนนี้เราก็เอาธาตุดินก็คือโครงร่างของเรากระดูกทั้งหลาย เอามาตั้งก่อนตอนนี้เรามาตั้ง เราก็เอาเนื้อเอาหนังเอาเนื้อเอา ตับไตไส้ปอดทั้งหลายมาประกอบลงไปมาเอาที่เราออกมายังไงแล้วก็เอากลับคืนไปอย่างนั้น ตอนนี้มันก็เป็นโครงร่างขึ้นมาแล้วตอนนี้ สุดท้ายเราเอาหนังหุ้มเข้าไป ก็เอาธาตุน้ำทั้งหลายน้ำดีน้ำเลือดน้ำหนอง น้ำปัสสาวะน้ำตาน้ำทุกชนิดใส่ลงไป ตอนนี้เราก็เอาธาตุไฟใส่ลงไป แล้วเราก็เอาธาตุลมใส่ลงไปตอนนี้ อ้าวร่างกายนี้มีลมหายใจเนี่ย เพราะว่าธาตุทั้งสี่มันประกอบกันมันเกี่ยวกัน มันอยู่เกี่ยวกันประกอบกันมา มันก็กลายเป็นรูปร่างหน้าตา เราก็บางคนเนี่ยก็ต้องไปยืดอีกนี่มันเรานี่เราก็คิดว่าโอ้นี่มันเป็นเรานี่ลืมไปแล้วว่า กายนี้ประกอบด้วยธาตุทั้งสี่ เราให้เราคิดพิจารณาบ่อยๆว่าเราสุดท้ายมาเราจะรู้ว่า กายนี้มันไม่ใช่ของเราจริงๆนะมันเป็นธาตุทั้งสี่ ตอนนี้ถึงแม้ว่าถ้าเรา วิปัสสนาญาณเราดีเราจะเห็นเลยว่า กายนี้มันไปประกอบด้วยธาตุทั้งสี่นั่นเอง เราคือผู้มาอาศัยกายนี้อยู่ เราคือจิตวิญญาณที่มาอาศัยกายนี้อยู่กายมันก็เป็นของมันอย่างนั้นนะ มันเกิดขึ้นมันตั้งอยู่เดี๋ยวอีกนานมันก็ดับไป มันตามอายุของมัน เกิดขึ้นตั้งแต่เด็กเริ่มโตโตโต เริ่มมีอายุแล้วแก่ แก่หนึ่งวันผ่านหนึ่งวันก็แก่หนึ่งวันผ่าน10 ปีก็แก่10 ปี มันสุดท้ายมันก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน เพราะมันก็เหมือนโลกเนี่ยร่างกายของเราก็ประกอบ ธาตุทั้งสี่เหมือนกัน เหมือนโลกนี้ก็ประกอบด้วยธาตุทั้งสี่มันไม่มีจักจีรังยั่งยืน ธาตุไหนที่มันเสื่อม มันเกาะเกี่ยวกันไม่ได้ สุดท้ายมันก็ต้องสลายหายไปหมด เราคือวิญญาณธาตุที่มาอาศัยกายนี้อยู่ ให้เราคิดพิจารณาบ่อยๆจนพิจารณาจนให้เห็นว่าโอ้กายนี้มันไม่ใช่เราจริงๆนะมันเป็นธาตุทั้งสี่จริงๆมันก็ประกอบกันมันก็เป็นของมันอย่างเงี้ย ธาตุสี่ชนิดนี้มันก็ประกอบเป็นร่างนี้อยู่แล้ว เราคือจิตวิญญาณที่มาอาศัยกายนี้อยู่ เราคือใคร เราก็คือ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ที่มาตรงนี้พอเราเข้ามาอยู่ในร่างนี้ปุ๊บเราก็ยึดเลยว่าโอ้กายนี้คือเราเราคือกายนี้ ใครจะทำเราเห็นไหมเราก็จะยึดมั่นถือมั่นในกายนี้ มันทำเรามันทำเรา เราก็จะยึดนี่คือกายเรานะ พอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็โอ้นี่คือเรานะ ใครจะว่าจะด่าเราใครจะหาเรื่องเราเราก็บอกอ๋อ ถ้าเรามีปัญญาเราจะรู้ว่าไอ้คนมันนินทาว่าร้ายเรา มันว่ากายเนี่ยมันไม่ได้ว่าเราเนี่ยเห็นไหมเราคือจิตวิญญาณที่มาอาศัยกายนี้ เราก็จะสามารถแยกรูปแยกนามออกจากกัน เราก็สามารถแยกกายกับจิตนะเราจะได้รู้ว่าอ๋อกายนี้ประกอบด้วยธาตุสี่ ดินน้ำลมดินน้ำไฟลม แต่เราคือจิตวิญญาณที่มาอาศัยกายนี้อยู่ เราจะรู้เลยว่าอ๋อมันแยกกันจริงๆนะ ที่เราจะแยกกันอย่างนี้ได้ก็ต้องเราต้องมีปัญญา ในการคิดพิจารณาจะมีปัญญาจะเกิดขึ้นได้ยังไง เราต้องมีสมถะก่อน หายใจเข้าพุทหายใจออกโธดูจิตจนสงบ ผ่านนิวรณ์5ประการ ทรงฌานให้ได้ฌาน1ฌาน2ฌาน3ฌาน4ฌาน4เนี่ยสำคัญมาก พอถึงฌาน4เราจะสงบเงียบเราจะรู้เห็นตามความเป็นจริง เราก็ผ่านไปถึงอุเบกขา จิตเราก็จะ มีปัญญา เราก็จะคิดพิจารณาเอาเรื่องนี้มาคิดพิจารณาดูว่าโอ้มันจริงไหมจริงไหม ธาตุทั้งสี่เราก็ว่างๆเราก็เอากะละมัง4ใบมา ให้เรามาพิจารณาบ่อยๆว่าไอ้ตรงไหนมันคือเรา ธาตุดินหรือเปล่า ธาตุน้ำหรือเปล่าธาตุไฟหรือเปล่าธาตุลมหรือเปล่าที่มันเป็นเรา มาถึงจุดจุดหนึ่งถึงตอนนั้นนะเรารู้แล้วเอากายกับใจเนี่ยมันแยกกัน เราคือจิตวิญญาณที่มันต้องไปต่อ เราจะรู้แล้วอ๋อเราต้องทำยังไง ที่จะไปให้มันดีกว่าเดิมในชาตินี้เรามีร่างกายแบบนี้ เกิดมามีแต่ความทุกข์เกิดเป็นคนก็ทุกข์ ไม่ว่าจะเกิดเป็นคนรวยคนจนก็ทุกข์เหมือนกันหมดทุกข์เพราะอะไรเพราะว่ากายนี้เอง เพราะเรามีร่างกายเราถึงทุกข์ให้เราคิดพิจารณาดู บางคนก็มาไปเกิดเป็นเทวดาดีกว่าไม่มีร่างกายให้มาทรมาน เทวดาก็อยู่ไม่นานเหมือนกัน พอถึงเวลา ก็ต้องหมดบุญจากเทวดา ส่วนมากก็จะลงข้างล่างเลยบุญใช้ไปหมดละ บางคนทำบุญน้อย ลงไปอบายภูมิทั้งสี่ ก็จะกลับขึ้นมาได้ไม่ใช่เรื่องง่าย บางคนเอาไปเกิดอยู่พรหมโลกสุขมากอยู่นานนานจนลืมไปละ หมดบุญมาเกิดใหม่ ก็ต้องมาใช้เวรใช้กรรมอย่างที่ไม่ทำยังที่ยังไม่ได้ใช้เวรใช้กรรม คนเราอ่ะมันมีทั้งทำดีและทำไม่ดีนะคะกันไป มากบ้างน้อยบ้าง บางคนก็ทำบุญเยอะบางคนก็ทำบุญน้อย แล้วแต่ว่าเราจะ ทำมากหรือทำน้อยอยู่ที่บุญกุศลที่เราสร้างมา ทำบุญเยอะเราก็มีความสุขเยอะทำบุญน้อยเราก็มีความสุขน้อย ไม่ทำบุญเลยก็หาความสุขไม่เจอ ให้เราคิดพิจารณาดู ว่าเราอยากจะเกิดเป็นอะไร เกิดเป็นคนก็ไม่จีรังยั่งยืน มีอาการอายุสั้น เกิดเป็นเทวดาอายุยาอายุนานอยู่นานนานจนลืมบางคนนานจนลืมไปละ แต่สุดท้ายหมดบุญ ก็ต้องกลับมาเกิดอีกเป็นพรหมนานมาก นานจนลืมสุดท้ายก็ต้องกลับมาเกิดอีก มาเวียนว่ายตายเกิดไม่รู้อีกกี่ภพกี่ชาติ ไม่รู้กี่อสงไขยกัป แต่ถ้าเราชาตินี้เรารู้แล้วว่าอ๋อกายนี้เราแยกรูปแยกนาม กายนี้มันไม่ใช่ของเราจริงเราก็จะไปยึดกายนี้กายนี้มันเป็นของมันอย่างนี้ ในเมื่อเราไม่ยึดกายนี้แล้วเราจะเอาอะไรเราก็ไม่หวังอะไรละ ที่จะหวังร่ำหวังรวยหวัง ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเห็นไหมเพื่อกายนี้ ในเมื่อเราไม่มีกายแล้วเราจะเอาอะไรพวกนี้ไว้ทำอะไร เราก็จะตัดโลภะโทสะโมหะราคะได้ เราก็มีจุดเดียวที่เราจะไปคือพระนิพพาน ดินแดนบรมสุขต้องกลับมาทุกข์อีก อยู่ที่นั่นจนชั่วนิจนิรันดร์ ถ้าเราปฏิบัติตามมรรคมีองค์8ตามที่พระพุทธเจ้าท่านบอก ปฏิบัติตามมหาสติปัฏฐาน4ปฏิบัติตามมรรคมีองค์8เรารู้แล้วเรามีปัญญาแล้ว เราก็ปฏิบัติไป พยายามทำให้ได้มันไม่เหลือบากกว่าแรงไป อยู่ที่ความตั้งใจของเรา เราจะตั้งใจเอาจริงเราก็จะได้จริงถ้าเราเอาเล่นเราก็จะเอาได้เล่น เพราะฉะนั้นทุกคนสามารถเข้านิพพานได้หมดบรรลุพระอรหันต์ในชาตินี้ได้หมด ถ้าเราไม่หยุดเดินถ้าเราหยุดเดินเมื่อไหร่ โอกาสไม่มีเลยเป็นศูนย์ แต่ถ้าเราไม่หยุดเดินเรายังมีโอกาส ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่ โอกาสเรายังมี ตราบใดถ้าเราหมดลมหายใจโอกาสเราก็หมดแล้ว ให้ทุกคนไปคิดพิจารณาดูบ่อยๆบ่อยๆว่ามันจริงหรือไม่จริง เพราะศาสนาพุทธเป็นศาสนาของผู้มีปัญญา